กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปที่ 2 ของวันที่ 23 เนาะค่ะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ วันนี้วันที่ 23 สิงหา 2567 เนาะค่ะ มื้อนี้มีลาวพัฒนาเนาะพี่น้องตรงกับวันศุกร์เนาะค่ะ กะมีแนวทางหลายสูตรที่เดินมื้อนั้นเนาะค่ะพี่น้อง 10 หน่วยบนที่แอดลงคลิปแรกนั่นประกบคู่ได้ที่ 59 เนาะค่ะ 3 ใบ 3 สูตรประกบกัน เป็นสูตร 10 หน่วยบนเนาะค่ะ 10 หน่วยบนพี่น้องอ่านหัวข้อนำเอาเนาะค่ะ หัวข้อว่าเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบสำหรับหลักสิบหลุดเบิดแล้วค่ะ หลุดหมด ตอนนี้สูตรที่ยังเดินคือหลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยบนลาวพัฒนา ที่เดินริ้วๆอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ไปตามกันต่อค่ะพี่น้องไปตามกันต่อ ที่ 10 หน่วยบนลาวพัฒนา เป็นสูตรพระเอกที่ครองแชมป์ยาวนานมากเนาะค่ะ สูตรนี้FC ขอเขามาหลายเนาะค่ะ ขอสูตรหลักหน่วยบนเน้นๆประสันเนาะค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ พี่น้องยามมื้อเช้าเนาะค่ะเพราะมื้อนี้แอดมีธุระหลายหม่องหลายบ่อนก็เลยลงงานไว้ซะก่อนเพื่อแอดกลับมาบ่ทันเนาะค่ะเบิ่งก่อนว่า <coughs> มีงานอยู่ในละเอียดนำเนาะค่ะ พี่น้องว่ามีธุระเนาะค่ะ จะได้ไปซ้ำใดสามารถแก้ไขงานได้ซ้ำใดเนาะค่ะ ค่ะ เอาไปสู่คำเตือนกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับรัฐบาลไทยยังมีสูตรหลักสิบบนที่แอดยังบ่ทันได้เอาลงเนาะชุดตารางแอดเอาลงเมื่อวานเนาะค่ะสำหรับพี่น้องที่ขอเขามาหลายขอชุดตาราง ตอนนี้แอดเฮ็ดตารางบนตารางล่างไว้อยู่เทียบชนไว้อยู่เนาะค่ะเทียบงานไปอีกจักงวดสองงวดก่อนว่าเขาจะเดินซ้ำใดเนาะค่ะ ตอนนี้แอดเฮ็ดเฉพาะตารางบนตารางล่างไว้อยู่เนาะค่ะเฮาบ่ทันเก่งเนาะค่ะ พี่น้องเฮาก็จำเป็นต้องเฮ็ดหลายๆสูตรดึงหลายๆแนวทางมาใส่กันมาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะ เพื่อเอาความเด่น เด่นแล้วไม่มาก็มีพี่น้องเนาะค่ะอาจจะเป็นการได้โอกาสนี่แหละค่ะ จะเป็นการฝึกฝนเจ้าของไปนำเนาะค่ะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด ถ้ากรณีงานเฮาอ่อนเฮาหลุดนี่เฮาจะได้เอามาแก้ไขเจ้าของเนาะค่ะ ถ้างานหลุดแล้วเฮายังบอกว่าเข้าอยู่เฮาจะบ่เห็นหม่องแก้ไขงานเนาะค่ะ เฮาบ่เคยหยุดการพัฒนาสูตรเนาะพี่น้อง พอมีเวลาบ้างว่างบ้าง5 นาที 10 นาทีก็คิดแล้วค่ะ เข้าไปเบิ่งว่าคงที่ตัวนี้แนวทางหลุด มันควรจะเดินไปไสเนาะค่ะ5 นาที 10 นาทีแกะสูตรบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางสูตรแกะ3 มื้อยังบ่ได้เลยค่ะ แกะได้แล้วเดิน2 งวดหลุดเลยก็มีเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสูตรลาวพัฒนา3น้อยหรือว่ารัฐบาลไทยพี่น้อง ขึ้นอยู่ที่ดวงแอดนำเนาะค่ะ ขึ้นอยู่ที่ดวง3 มื้อบ่ได้พอสูตรก็มีเด้ค่ะ พี่น้องนั่งคิดถ้าอารมณ์สติปัญญาของเฮาตอนนั้นมาบ่พร้อมนี่ แอดก็แกะบ่ได้เด้แอดบ่คือหมู่เนาะค่ะ ต้องได้จริงๆจังจะสามารถแกะออกมาได้เฮาต้องได้ความละเอียดหลายเติบนะคะสำหรับตัวแอดเองเนาะเจ้าของบ่เก่งพี่น้องก็ต้องเข้มงวดกับเจ้าของหลายเติบ เพื่อความเป๊ะของสูตรแนวทางที่จะออกมาสู่สายตาพี่น้องเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะค่ะพี่น้องถ้ามื้อใดมันเดินแอดก็ดีใจนำมื้อใดมันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็เฮ็ดตามสูตรเนาะพี่น้องเว้าไปตามสูตรเฮ็ดไปตามสูตรเท่านั้นเนาะค่ะ ก็บ่รู้คือกันว่า สูตรใดจะมาสูตรใดจะบ่มาตามนัดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการเบิ่งเอาเนาะค่ะ เอาไปเปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเอาเด้อค่ะ พี่น้องว่าแนวทางเฮาเป็นตาเดินต่อบ่เนาะค่ะ เข้าสู่แนวทางเลยค่ะ ที่หลักหน่วยบนลาวพัฒนา เนาะค่ะอาจได้เปลี่ยนสี ชุดนี้นะคะ ถ้าเขายังเดินต่อแล้วก็เต็มเนี่ยจะเป็นชุดประวัติศาสตร์เลยพี่น้องชุดนี้นะคะ ประวัติศาสตร์แต่จริงๆมันมีหลายชุดอยู่แต่แอดบ่ได้เก็บสถิติมันไว้เนาะค่ะ ที่เดินดีเดินยาวแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้พร้อมเนาะค่ะ พี่น้องให้พี่น้องได้บ่แม่นให้แอดเนาะค่ะ ให้พี่น้องตามเลือกตามสูตรนี้กันหลายขอสูตรนี้กันเข้ามาหลายมากเลยเนาะค่ะ ช่วงนี้ ช่องทางของเฮาจะถูกปิดกั้นมาก พี่น้องซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ยอดดู ต่ำสุดมากเลยพี่น้องช่วงนี้เนาะค่ะ ยอดวิวเนาะค่ะให้พี่น้องซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ แอดมาฮอดมื้อนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลเนาะก็หวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าเนาะค่ะอย่าถิ่มอย่าป๋าแอดเด้อพี่น้องซอยกันเด้อค่ะ เอาเข้าสู่แนวทางเลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางนี่แอดคงบ่เว้าเนาะค่ะมันหลายสูตรมันจะเสียเวลาพี่น้องเวลาเฮาก็กินมาหลายนาทีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแอดอธิบายนู่นนี่นั่นสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ มันก็ต้องมีโมเมนต์นี้บ้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะงวดที่แล้ว4890เข้าที่359หลักหน่วยเข้าที่9เน้นๆเนาะค่ะไปตามกันต่อพี่น้องมื้อนี้จะเดินต่อให้บ่ ก็ขอให้เดินเด้อค่ะ สูตรนี้ถือว่าเด็ดเลยล่ะค่ะพี่น้อง6 5 9 3 5 9แอดว่าแม่นมันสิออก59หมดเนาะค่ะ ค่ะ บวกกัน เนาะค่ะเดี๋ยวได้แอดขยายซูมกล่องก่อนเนาะค่ะ ซูม ค่ะซูมหลายๆก็บ่เห็นหยังเนาะพี่น้องเนาะค่ะ กายพร้อมเนาะค่ะ ค่ะหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้ง ได้เท่าไหร่ตั้งคงที่ไม่มีตัวแรกเนาะค่ะตัวที่2บวก4บวก1แล้วก็บวก1เด้อค่ะพี่น้อง บวกไปน้ำกันก็เดี๋ยวแอดบวกพิษเนาะค่ะ หลักแสนคือ6บวกกัน1ครั้งได้6หลักหมื่นคือ5บวกกัน3ครั้ง5 3 15 5บวก6ได้11คือ1ยกแต่1ไป หลักพันคือ9 9บวกกัน3ครั้ง9 3 27 7บวก1ได้8ตั้ง8เลยค่ะ8บวก4คงที่ได้12 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4ถูกเนาะค่ะ6 1 8 2 3 4ถูกต้องค่ะ8 2 3 4ค่ะพี่น้อง ที่สูตรนี้ ค่ะไปสูตรที่2กันเลยที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ เข้าเน้นๆงวดที่แล้วก็เข้าพี่น้องสูตรนี้นะคะ แอดว่างหลักหน่วยไว้9047เข้าที่359 9เข้าเน้นๆเนาะค่ะที่หลักหน่วยบน นะคะ FC พี่น้องหลายท่านตาม มันจะมีสูตรนี้แหละค่ะที่ค่อนข้างจะหลุดกระท่อนกระแท่นบ่ต่อเนื่องคือหมู่เนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการเบิ่งเนาะค่ะว่า เฮาควรจะเอาไป ใส่งานจริงบ่ เบิ่งใส่กับช่องใหญ่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องไปดูแนวทางกันเลยวิธีทำเนาะค่ะ มื้อนี้ว่าสิยกโค้ง ลงสูตรลาวใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง 6 5 9 3 5 9เนาะค่ะ เฮาบ่เก่งเฮาเอาหลายสู่เอาเนาะค่ะเอาหลายสู่พี่น้อง ค่ะวิธีทำหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหมื่น4ครั้งแล้วก็หลักพันอีก1ครั้งได้เท่าไหร่บวก3บวก1บวก4บวก3เนาะค่ะ หลักแสนก็คือ6บวกกัน1ครั้งได้6หลักหมื่นคือ5บวกกัน4ครั้ง5 4 20ได้0ยก6ข้ามไปหาเลข9ค่ะ6บวก9ได้15 6บวก9ได้15เนาะค่ะ5บวก3คงที่ได้8 8บวก1ได้9 9บวก4ได้13 3บวก3คงที่ได้6เดี๋ยวเด้อค่ะ6 5 8 9 13 6ถูกต้องค่ะที่มาของ8936ตอนนี้ชนไปแล้ว1เม็ดนะคะ ค่ะตอนนี้ชน2เม็ดพี่น้องบ่แม่น1ชนแล้วที่8กับ3นะคะจับตาชุดนี้ดีๆเด้อค่ะชนแล้วมา เดินต่อกันจักงวดแล้วพี่น้องชนแล้วมาเดี๋ยวเด้อแอดเบิ่งก่อนนะคะ ต้องเอาหลักตัวนี้เป็นเกณฑ์เลยค่ะ เฮ็ดมาจากงวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11หลุด1ที่หลักหน่วยบน ก็ถือว่าโอละค่ะพี่น้อง11งวดหลุด1งวดเนาะค่ะ ถ้าไปหลัก10ถือว่าผิดเด้อค่ะเอาเฉพาะหลักหน่วยเท่านั้นพี่น้อง นะคะเอาสูตรนี้เป็นเกณฑ์เลยที่เดินยาวๆเนาะค่ะ หลุด1งวดนะคะ จะเป็นสถิติที่ นั่นพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะไปที่สูตรที่3กันเลยเนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนั้นแอดเฮ็ดได้4790เข้าที่359 9เข้าหลักหน่วยบนเน้นๆเนาะค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ไอ้เสียงค่ะลูกเสียงค่ะลูก ค่ะ สำหรับสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องคงที่บวก8บวก3บวก2บวก1เนาะค่ะ หลักแสนสเต็ปของหลักหน่วยบนนี่การบวก จะอยู่ทาง หลักแสนหลักหมื่นหลักพันเท่านั้นพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะทุกสูตรเนาะค่ะแอดมีวิธีทำให้พร้อมสำหรับผู้ที่มักคิดมักคำนวณเนาะค่ะถ้าแนวทางเดินพี่น้องเอาไปต่อยอดได้เลยบ่ได้รอแอดยากเนาะค่ะ แล้วก็เขาก็เดินมายาวมากๆเลยเนาะค่ะเดินอย่างยาวเลยพี่น้อง มื้อนี้ แอดค่ะแอดมีเวลาเข้าจัก2 ชั่วโมงเนาะ แอดจะแก้สูตรนี้เทียบชนกับชุดนี้ล่ะค่ะเพื่อให้ได้น้อยคู่ลงกว่านี้อีก ให้น้อยโตกว่านี้อีก ถ้าแอดสามารถคุ้มได้ว่าที่หลักหน่วยบนหรือว่า10หน่วยบนแต่หน่อยโตก็นี่ก็ถือว่าโอเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะมีแนวทางลงให้อยู่ค่ะ หลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหมื่น4ครั้งแล้วก็หลักพันอีก1ครั้งได้เท่าไหร่บวกตามที่แอดวาเลยเนาะค่ะ หลักแสนคือ6บวกกัน1ครั้งได้6 5บวกกัน4ครั้ง5 4 20คือ0ไม่มีค่ายก6ข้ามไปหา9 6บวก9ได้15 5บวก8คงที่ได้13 3บวก3คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 3เม็ดเน้นๆ ตีคู่กันมาแล้วเนาะค่ะ3 6 8 9ตอนนี้ชนกันอยู่3กับ8ที่3สูตรเนาะค่ะ ยังไปตัดสินสูตรสุดท้ายเนาะค่ะ งวดที่แล้วแอดฟัน4กับ0ด้วยค่ะชน4สูตรไม่มา ตัวกันเนาะค่ะ มาตัวร่องเนาะตัวเน้นไม่มาเนาะค่ะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันอีกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดดูก้อนสูตรนี้ว่าถูกต้องบ่เนาะค่ะ5 8 6 8 9ถูกต้องอยู่ค่ะ ค่ะสูตรนี้ คือกะหลักหน่วยคือกันงวดที่แล้วหลุดไปอยู่หลักสิบเลย ถ้าไปอยู่หลักสิบจังสันคือผิดเอาไม่เนาะค่ะฟันผิดไปเลย โอ้บวกหลายพี่น้องสูตรนี้เนาะค่ะ6 5อ้าวเขาเอาแค่4ตัวเนาะค่ะ เอาแค่4ตัว ขออภัยค่ะพี่น้อง คนรุ่นเก่ายังใส่วิธีการเก่าๆเนาะค่ะบ่ทันสมัยนำเพิ่นดอกพี่น้อง ค่ะ เป็นตัวของตัวเอง ให้ดีที่สุดเนาะค่ะแต่เฮาบ่ได้เบียดเบียนผู้ใดเนาะ ค่ะ ไปตามสไตล์ของเจ้าของนี่ล่ะเนาะค่ะ ข้างล่าง4ตัวก็คือ9359เนาะค่ะ93 59เนาะค่ะ บวกกันเลย ค่ะ นะคะ ค่ะ9บวกกัน4ครั้ง9 4 36ถูกบ่พี่น้องแอดบวกผิดบอกได้เด้อ นะคะ9 4 36 3 4 12เนาะค่ะ นะคะ6บวก2ได้8 8บวก4ได้12เห็นคงที่น้ำแอดบ่ค่ะ นะคะ9 4 36 4 3 12 6บวก2ได้8 8บวก4ได้12บวก1ได้3บวก1ได้4บวก4ได้8โอ้ชนกันหอดตัวสุดท้ายมับเลยค่ะพี่น้อง2 3 4 8เดี๋ยวถือบ่36 4 3 4 12เนาะค่ะ ถูกอยู่ค่ะพี่น้อง2 3 4 8ค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เลยเนาะค่ะว่า ชนกันที่เม็ดไหน ตัวเดียวเน้นๆในมือนี้เนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ3กับ8ตีคู่กันมาทุกสูตรเลยค่ะ ชนกันหอดสูตรสุดท้ายพี่น้องนะคะ8มี4สูตร3ก็มีทั้ง4สูตร เนาะค่ะ8กับ3พี่น้องนะคะ เอาเดี๋ยวแอดจะยกขึ้นให้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ที่หลักหน่วยบนลาวพัฒนาวันนี้ ชนกันอีกแล้วเนาะค่ะ ชนแล้วขอให้มาเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ชนแล้วขอให้มาที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ เห็นครบบ่ค่ะพี่น้อง แอดจะกระจายออกหลายก็นี่บ่ได้กล่องมันจะบ่นี่เนาะค่ะพี่น้องแคปเอาแล้วพี่น้องขยายเบิ้งเอาเนาะค่ะขยายเบิ้งเอาเด้อค่ะ ชนกันที่8กับ3เนาะค่ะ8กับ3เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ